นิทานเรื่อง มังกรแห่งทะเลสาบกระจก ตอนที่หนึ่งหมู่บ้านใต้หมอก ในอาณาจักรเอลออเรียที่หมอกลอยเหมือนภูตผี และภูเขากระซิบเรื่องเล่าจากอดีตกาล มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่าดาโรเมีย ซ่อนตัวอยู่ริมทะเลสาบกระจก ทะเลสาบนี้สะท้อนภาพไม่เพียงรูปร่าง แต่ยังรวมถึงความปรารถนาและความกลัวลึกสุดในใจ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้น้ำ เพราะมังกรปรากฏขึ้นที่นั่น มังกรเงิน ดวงตาสีไพรลิน ลอยขึ้นจากก้นทะเลสาบทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง แล้วหายกลับไปใต้ผืนน้ำเงียบงัน เด็กสาววัย สิบสี่ ปี นามว่าไลรา อาศัยอยู่กับคุณตาตาบอด ชื่อว่าเอลดอน อดีตอัศวิน ผู้เปี่ยมด้วยเรื่องเล่า มังกรไม่มองใบหน้า มันมองตัวตนของเจ้า เขาเตือน ตอนที่สอง คำทำนาย คืนฝนตก ไลราค้นเจอม้วนคำทำนายในหีบเก่า เมื่อเปลวเพลิงและเงาสะท้อนประสาน เด็กผู้เกิดจากสายลมและปัญญาจะเปล่งแสง ความจริงเท่านั้นจะทำลายผืนน้ำและปลดปล่อยหัวใจที่มังกรเฝ้าอยู่ เอลดอนตกใจ เขาเล่าว่ามังกรเคยเป็นเจ้าชายผู้ปฏิเสธการโกหก ถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์ และจองจำในทะเลสาบ และมีเพียงผู้ถือความจริงที่จะปลดปล่อยเขาได้ ไลรารู้สึกว่าคำทำนายนั้นอาจหมายถึงเธอ ตอนที่สามสู่กลางทะเลสาบ ยามรุ่งสาง ไลราพายเรือเล็กออกสู่กลางทะเลสาบ เมื่อถึงใจกลาง ผืนน้ำสะท้อนภาพของเธอ ก่อนที่เธอจะยิ้ม ภาพในน้ำกลับยิ้มก่อน มังกรปรากฏ ร่างใหญ่โตตาเปล่งประกายดั่งดาว เจ้ามาทำไม ผู้ถือความจริง เธอบอกเล่าทุกสิ่ง มังกรกล่าวว่า เจ้าต้องผ่านสามบททดสอบ กระจกแห่งความเสียใจ สวนแห่งคำลวง และเปลวไฟไร้เพลิง ตอนที่สี่ กระจกแห่งความเสียใจ ใต้ทะเลสาบคือถ้ำเต็มไปด้วยกระจกเรืองแสง ทุกบานสะท้อนช่วงเวลาที่เธอผิดพลาด โกหก โกรธ กลัว เธอแทบวิ่งหนีแต่เลือกกล่าวเบาๆ ฉันเห็นเจ้าแล้ว และฉันให้อภัย กระจกแตกสลาย กุญแจเรืองแสงปรากฏ ตอนที่ห้า สวนแห่งคำลวง ถัดมาเธออยู่ในสวนลอยฟ้า ดอกไม้กระซิบ เธอสมบูรณ์แบบ เธอไม่เคยพลาด ทุกคนรักเธอ คำโกหกหวานลึกทำให้ขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอตะโกน ข้าไม่ต้องการคำลวงเพื่อจะมีคุณค่า ดอกไม้ทองปรากฏในมือ ตอนที่ หก เปลวไฟไร้เพลิง บนยอดเขามีตะเกียงไม่จุดไฟ เสียงมังกรกล่าวว่า เปลวเพลิงนี้จุดได้ด้วยความกล้าเท่านั้น เธอคิดถึงความกลัว การล้มเหลว ความโดดเดี่ยว เธอกล่าวเบาๆ ฉันกลัว แต่ฉันจะทำต่อไป แสงฟ้าสว่างจากตะเกียง ตอนที่ แปด ปลดพันธนาการ ไลร่าวางกุญแจ ดอกไม้และตะเกียงบนผิวน้ำ แสงพุ่งขึ้นจากทะเลสาบ มังกรคำรามออกมา ไม่ใช่ความโกรธ แต่คือการปลดปล่อย เกล็ดร่วงลง เผยร่างเจ้าชายหนุ่มชื่อแคลลัม เจ้ามองเห็นความจริงในตนเอง นั่นให้ค่าอิสรภาพ ตอนที่ เก้า รุ่งอรุณใหม่ ไลร่าและเจ้าชายกลับสู่หมู่บ้าน หมอกจางหาย ทะเลสาบส่องแสง เธอยิ้มมองฟ้า ไม่ใช่เพราะฮีโร่ แต่เพราะเธอรู้จักตัวเองมากขึ้น ทุกคืนจันทร์เต็มดวง เจ้าชายจะโผล่จากทะเลสาบ ไม่ใช่ในฐานะสัตว์ร้าย แต่เป็นเพื่อนแท้ จบบริบูรณ์